เทเดเทเดเทเด
โอบโอบ
เทเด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 แทแท
โอบโอบ เออ พี่
โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับผมก้องไอทิมซี่นะครับและเราก็อยู่กันในเกม Ranch Simulator กับใครเอ่ย แล้วใครจะสู้ใคร
เหตุการณ์อยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว
เมื่อกี้นี่หนูยิงพี่ทำไม
<laughs>
รู้ไหมว่ามันต้องทำใหม่หมดเลย
นะครับ
แล้วมันไม่ได้ save ด้วย มีตาบนหัวด้วย
มันมืดแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันแล้วนะครับทุกคนครับแต่ว่าก่อนอื่นเราจะเก็บไข่ก่อนนอนไหม
เออ
รู้สึกว่าเกมเริ่มกระตุกแล้วอะ
หนูก็
ในไข่มันได้เยอะเท่าไหร่ละ
ไม่เยอะมากพี่
<laughs>
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ หนูว่าเป็นร้อยอ่ะ
มีคนมารับซื้อไหมเนี่ย
ตะกร้าเดียวพอหรือเปล่าเหอะ
ไอ้ตัว โอ้แล้วกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
ว้าว
<laughs> รู้ละทำไมมันแหลกพี่รู้ละ <laughs>
อ้าพี่ไก่ตาย
ทำไมมันตายอ่ะน้ำหมด
มันไม่หายใจ
น้ำหมดแน่เลยลืมเติมน้ำให้มันลืมเติมน้ำให้มันมันตายปะเนี่ย
มันไม่หายใจ นี่ไงตายแล้ว
เราจะเก็บไข่ก่อนหรือว่าเรา
เราจะต้องนอนก่อนเพราะว่ามันมืดตื้อเลย
โอเคเราไปนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำบ้านกันก่อนนะครับ
เราต้องมาเก็บไข่เหรอ
frame rate น่าจะ ถ้าหันหน้าออกจากบ้านน่าจะ หันหน้าออกจากคอกไก่อะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่แต่ถ้าหันหน้าไปในคอกไก่เนี่ยไม่ไหว
ตาตาตาไตไตไตตาไตไตไตตาไตไตไต
โอเค
โอ
ไป้
ตุกจาดตุกจาด
เอารถมาขนไม้เราเดี๋ยวพี่จะเฮ้ยมันมีน้ำมันเหลือไหม
รถนั้นมีน้ำมัน
มีน้ำมันเหลือไหมพี่ฟอง
เหลือครึ่งถังครับ
ไม่น้ำนี่ไง
หมายถึงน้ำมันอะไรเหรอ
น้ำมันไอ้นี่
โอ้กระตุกจัดเลย
ใช่กระตุกมาก <laughs> ผมว่าเราต้องมาเก็บไข่ออกแล้วล่ะ ไม่ไหว คอมไม่ไหวคอมจะระเบิด
เข้าหน้าหันหน้าเข้าเล้าไก่ไม่ได้เลยตอนเนี้ย
โอเค ตัดไม้ตัดไม้
ให้พี่เรามีไม้อยู่ในคอกวัวไม่ใช่เหรอ
ไม้ในคอกวัวใช่หนูจะขนมา เสียงอะไรวะ มาแล้วมาแล้ว พี่ตัดไม้รอ ตรงนี้ พี่ฟอง
ครับ
ทำอะไรอยู่
กำลังจะขนไม้ครับ
มาเดี๋ยวพี่ขนตรงนี้รอนะ
ตุกจาดตุกจาด
กระตุกมากระตุกมาก แต่มาตรงนี้ไม่กระตุกเลยอะลงเรื่อยไม่กระตุกเลย
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย
กระตุกแค่แถวเล้าไก่ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น โอเค
ไข่แค่100-200ฟองเองโถเอ้ย
ใช่ มันไม่น่าจะกระตุกขนาดนั้นเลยนะ เงียนไปก่อน โอเค
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ลงตัดไม้ มันน่าจะ
เอาไม้แถวนั้นเลยใช่เปล่า
ใช่มันน่าจะใช้ไม้เยอะมากเลย
เออหนูมาแล้ว
โอเค
เปิดประตูรับค่อยแนะ
ไม่มีประตู เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออ
พี่ขยันขันแข็งในการตัดไม้ทุกคน
อ่า อะไร
ไปตั้งนานได้ท่อนเดียวมาเนี่ยนะ
เรา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาหน้า
อ๋อฮะ เอาละ ตัดไม้ต่อ โอเค ตัดไม้ ทำลายป่า
หนูว่ามันก็เยอะแล้วนะเนี่ย
ตัดไม้พี่ว่าไม่พอ บ้านเราหลังใหญ่มาก
ไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นมั้ง
เยอะบ้านเราหลังใหญ่
ไม่เที่ยงหนูเหรอ
ใช่ วางดีๆนะวางดีๆนะระวังไม้ลอย
เออ
ระวังไม้ลอยตัวนี้ก็มีด้วยตัวที่มันตัดเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งนี้ก็มี
เออ
เงียน ขยันขันแข็งขยันขันแข็ง
ขยันขันแข็งขยันขันแข็ง
อุตส่าห์แบบขายหมูแทบตาย
ขยันขันแข็งขยันขันแข็งขยันขันแข็งขันแข็ง
พอไหมพอยังพอยัง
หนูว่าน่าจะพอนะ
ถ้าไม่พอหนูต้องมาตัดใหม่นะ
ได้เลย ได้เสมอ
นี่ตรงนี้ก็เก็บไปใช้มันรกโอเค
เออ ตึด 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 ตึดตึดตึด
มาแล้ว
ตึดตึดตึด
พอเหรอ
ตึดตึด
บ้านมันหลังใหญ่มากเลยนะพี่ฟอง
ตึด เออ
มาถ้างั้น
มาแล้ว
ขี่ม้าขี่ม้า
แงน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 
ไม่ต้น ไม้มันล้มละเลยแล้วนะฮะโอ้โหดูจากสภาพแล้วไม่น่าพอว่ะ
เฮ้ย พี่เชื่อหนูสิหนูเริ่มจากบันไดก่อนเลย เห็นไหม
ได้ไหม เฮ้ย
นี
ทำไมมันห่ล่นอย่างงี้
เป็นไง
อับอับ อับ โอ้ย
เออ
หันหน้าเข้าเล้าไก่ทีดิ กระตุก
มาใช้ทีละหนึ่งเองไหมอ่ะ
ทำเสา ปาบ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 
หนูจบวิศวกรรมมาภาพมา
กรรมศาสตร์
กรรมภาพแหละ
โอเค โอเค
อือ
โอ้ยกระตุก
เออ หนูค่อยๆเดินหนูค่อยๆเออ
โอเค โอเค
ค่อยๆเดิน
ปาบปาบปาบ
เออเออ เออ เออ
โอเค
งดงามพี่
นี่ขนาดยังไม่มีบ้านเนี่ยกระตุกขนาดนี้
คือหนูว่ามันไม่ได้เป็นที่บ้านพี่
เป็นที่ไข่ไก่เนี่ยนะ
เออมันเป็นที่ไข่แหละ เออ
เฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างพี่ว่าไม่พอแน่เลย
ไม่พอเดี๋ยวไปตัดให้
มาบ หลังคาป้าบคานป้าบ
เอออืม
โอเค
อืมเอ้ยไม่พอจริงด้วยว่ะ
มัน พี่บอกแล้วมันเยอะมาก ดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้แล้ว ว่ามันเยอะจริงๆ โอเค ก็อีกเยอะอยู่นะ แค่เดี๋ยวพี่ไป
ไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
ตัดรอเอารถมาขนเร็ว
ได้เลยได้เลย
เอารถมาขนตรงนี้
โอ้กระตุกจัดกระตุกจัด
ขนไม้มาก็ดีนะพี่ฟอง
ได้ครับ
ขนไม้ที่มันรกๆอยู่แถวบ้านอ่ะบ้านเราจะได้สะอาดสักที โอเค แง่น เสียงอะไร ทำไมมีเสียงรถคว่ำวะเนี่ย
เปล่านะ
เสียงรถคว่ำด้วย
เปล่านะไม่มีรถอะไรคว่ำทั้งนั้นแหละพี่คิดไปเองโถ่เอ้ย เข้ามาในเล้าหมูยังไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ขยันขันแข็งขยันขันแข็ง
มันกระตุกอีกแล้วโอ้โห วับไปวับมา
<laughs> ทีหลังอย่าสะสมใคร
นูเหรอ
กระตุกมากเลย
เออมันกระตุกมากเลยอะ
พี่ไม่อยากไปแถวบ้านเลยตอนนี้
ถ้าบ้านเสร็จเราต้องเก็บไข่อย่างเร่งด่วน
<laughs> ใช่ต้องหาวันเวลาว่างมาเก็บไข่ไปขายบ้าง เป็นไงบ้าง
พี่คลานครับผม
ตรงนี้ตัดไม้ได้เยอะเลย
เอาแล้วพี่จะให้หนูขนไม้จากบ้านไปทำไมเนี่ย
พี่ก็ตัดพี่ก็เก็บเอาแถวๆนี้แหละตัวที่มันล้มไปแล้วเนี่ย เอามาใช้สอยให้เป็นประโยชน์
มันกระตุกอะไม่ไหวแล้ว
งั้นมาเอาแถวนี้มาเอาแถวนี้เอามาขนเลย เอามาขนเลยครับเอามาขนเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ไหวแล้ว กระตุกพอด คือเกมมันก็ไม่ได้ใช้สเปคสูงอะไรมากมายขนาดนั้นปะวะเฮ้ยแต่ภาพมันก็ดีอยู่
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย โอเค ทำการทำงานทำการทำงาน ขนตั้งนานได้มาต้นสองต้น
พี่ต้องเข้าใจหนู
อะไรเนี่ย เห็นหายไปตั้งนานแล้วมาจอดรถขวาง
พี่ต้องเข้าใจ พี่ต้องเข้าใจหนูสิมันกระตุกหนักมาก
ปอดปอดปอด ขวางทาง พี่ไปหยิบมาให้ น่าจะพอแล้วมั้ง เอาไปเผื่อๆเลยก็ได้ รอบนี้น่าจะพอ
ก็คิดว่า
ไปเก็บเศษมันมาด้วย เศษพวกนี้เราต้องเอาไปทำคุณประโยชน์
เออ
ไม้จะหมดป่าเพราะเราไม่ได้
พี่ต้องให้มาตรงๆสิ
ตรงแล้วตรงที่สุดแล้ว ปาบปาบปาบ หรือว่าไม่พอวะเนี่ย
เออหนูว่าน่าจะพอนะ รอบนี้พี่เชื่อใจหนู
พอใช่ไหม เมื่อกี้ก็เชื่อใจ
โปรดเชื่อมั่น
ไปโลด ขอขึ้นด้วย
อ่ะใช่ไหม
ไปไปขอนั่งพ่วงขอนั่งพ่วง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไปเลยลูกพี่ ขับดีๆนะลูกพี่
อ่า
พี่ว่าไม่พอเนี่ย
อ้าวทำไมหยิบไม่ได้
ลองดูลองดูลองดูว่าพอไหมปาบ ปาบ ปาบ เฮ้ยน่าจะพออยู่แหละ
เออ
โอเค มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมหยิบได้แค่ละสาม
อะ
ชั้นแรกขาดอีกนิดหน่อยโอ้ยกระตุก <laughs> กระตุกไข่
เออ
หนึ่ง
นี่แค่เรามีไข่ หลายหลายร้อยฟองในเกมนี่ก็คือทำเกมกระตุกได้ถึงเพียงนี้
โอ้โหหันหน้าเข้ามาทีนี่แบบ
ใช่
ไปแล้ว ระวังตก ต้องค่อยๆเดินด้วย
อึบ
ตึก
อึบ
ตึก
อึบ
ตรงทางลัด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตรงทางลัด แก
เออ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วข้างบนนั้นจะ ข้างบนนั้นจะขึ้นไปยังไงอ๋อใส่แล้วเหรอ
อะไร ทำไมอ่ะ พี่ก็แค่เงยหน้าขึ้นแล้วก็ใส่
อ้าวเหรอขาดตรงไหนอีกอะ
ค่ะต้องใส่เหรอ
เอา แค่นี้เหรอบ้าน
เดี๋ยวเจ๊
เสร็จแล้วล่ะ โอ้ยกระตุกกระตุก
ขาดตรงไหนอ่ะอะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเหมือนในภาพเลย
<laughs>
ทำไมไม่เหมือนในภาพ
เหมือนห้องแถวมาก
ทำไมไม่เหมือนในภาพในภาพมันดูสวยมากเลย พี่โคตรน่ากลัวเลย
อะไร
ก็มาดูดิ
<laughs>
ในภาพเลย
เฮ้ยมีห้องเก็บอาหารด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
เปิดทะลุครัวได้
เออโอ
เนี่ย เป็นไง้
สำรวจสำรวจ
ตอนนี้มีเตาแก๊สด้วยเป็นไง
เตาแก๊สเตาแก๊ส นี่มันดูเก่ามากเลยอ่ะ
ผีคุณยายสิงในบ้านเนี่ย
บ้านแรกของเรายังดูไฮโซกว่านี้อีกอ่ะไปดูข้างบนไปดูข้างบนอันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ใช่ สมราคา 9,000 ไหมเนี่ย
เฮ้ย ห้องทีวีจอนูน
ทีวีจอนูน
เฮ้ยอันนี้เกมเหรอเนี่ย
ทำไมฝุ่นมันเต็มเลยวะเนี่ยดูดิละอองฝุ่นเต็มบ้านเลย
นั่นดิ
น่าจะไม่มีใครอยู่มานานแล้วเราต้องทำความสะอาดด้วยไหมเนี่ย
ห้องเดียวกันเป๊ะเลยพี่
ประเทศนี้มันไม่มีช่องอื่นเลยเหรอ
แม่
ไปดูชั้นบนไปดูชั้นบน
ดูชั้นบนดูชั้นบนอ่ะ
ชั้นบนมีกรอบ
มีห้องเดียวอ๋อมีสองห้อง
ชั้นบนมีกรอบรูปเอาห้องนี้ก่อน เฮ้ยอันนี้ห้องเด็กปะ
ว้าว ไม่แน่ใจอ่ะพี่ถามหนูเหรอ
เหมือนเป็นห้องเด็กเลยเนี่ยนอนได้ไหม
นอนได้ไหม พี่ทำไมหัวปิดหน้า หัวปิดหน้า
มันจะหายใจออกไหมเนี่ย
นอนแบบ นอนแบบพรางตัว ไม่มีใคร พี่ไม่ต้องลงบ้านไหนก็ได้นะ
ทำไมคอบิดอย่างนั้น ทำไมคอบิดอย่างนั้น ผีหลอก
พี่ปลุกหนูเถอะขอร้องล่ะ
ผีหลอก
อ้าวอ้าว อ้าวเดินไม่ได้อีกแล้วโอ้ย
หยิบปืนขึ้นมา
เดินไม่ได้พี่
แล้วก็ มาดูห้องนี้เลยมาดูห้องนี้เร็ว
พี่
เป็นไร
หนูเดินไม่ได้หนูพูดจริงๆพี่หนูเดินแปลก
ทำไมอ่ะ ถือปืนแล้วยิงได้ไหม
ๆไม่ได้
ยิงไม่ได้เหรอ
เออ
ชิบหายละกระสุนปืนพี่ก็หมด
หรือว่าหนูไม่ได้รีโหลดกระสุนวะไม่ได้อ่ะมันกดอะไรอ่ะ
หนูต้องให้พี่
เออ อ้าว
อะไร
ทำไมหนูมาอยู่เนี่ย
อยู่ไหน
เนี่ยเมื่อกี้หนูเดินลงบันไดไปแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะสิไปดูห้องอีกห้องหนึ่งเร็ว
ตึง
มีอะไรกัน
ให้มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย
ว้าว
จบละ
รู้สึกว่าห้องนี้ดูดีสุดเลยนะ
จบละ ไม่มีทีวี
มีตู้เสื้อผ้าด้วยเปิดได้ไหม
ไม่ได้หรอ
เปิดไม่ได้ด้วย ตรงนี้นอนได้ไหม ตรงนี้ไม่โดนหมอนทับป่ะพี่ฟอง ยังนอนได้ แล้วยิงพี่
เป็นแบบหนูไหม
พี่ไหล
ใช่ไหมเป็นแบบหนูเลย
พี่ไหล
นี่แหละพี่เป็นอย่างนี้เลย
หายแล้วอ่ะ หายละ โอเค
อะไร เนี่ย
เฮ้ย นี่คือความสำเร็จของเรา
ไม่ดีใจเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือรู้สึกบ้านเดิมมันดูแบบ มันดูใหม่กว่า ทุบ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 
ไม่นะ นี่ก็ 9,000 เลยนะพี่ฟอง
ทำไมมันไม่ได้แบบที่เราหวังเลยในรูปมันออกจะสวยอ่ะ
<laughs>
จริง
ไม่นะอย่าถือค้อน เก็บเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวในบ้านนี้ลองถือค้อนซิว่ามันสามารถสร้างอะไรในบ้านได้ปะ
ไม่น่านะ
สร้างอะไรไม่ได้เลยตรงนี้สร้างได้ไหมไม่ได้ สร้างอะไรเพิ่มเติม
ถูก
ในบ้านไม่ได้เลยเหรอ
เข้ามาตรงนี้นี่คือ Home Sweet Home ชัดๆเลยอ่ะ ดูดิ
เหมือนเกมผีอะ
เอ้ยพี่
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
จุดเตาปิ้งได้
เตาผิง บ้านไหนเรียกเตาปิ้ง
อันนี้อันนี้อันนี้บ้านนี้ไม่มีไฟฟ้าเหรอ
ไหนมันเปิดยังไง
กด E เหรอ
อ้าวพี่กดไม่ได้อะ
อ่ะลองเลย
ตือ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 
โอ้โห บ้านดูเก่ากึกอ่ะ
เฮ้ยเปิดไฟได้ด้วยเหรอ
เปิดได้ เปิดตู้เย็นได้ไหมไม่ได้เหรออ่ะแล้วเราจะทำกับข้าวยังไงอ่ะพี่
นั่นน่ะสิ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้สักอย่างเลยห้องน้ำห้องนี้ห้องอุ้ย
ทำไมบ้านนี้ไม่มีห้องน้ำอ่ะ
มีหลังบ้านด้วย มีระเบียงหลังบ้าน
เออ
ตอนนั้นจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้เนาะ ประมาณนี้
เออนี่ตกแต่งเอง
อ่ะโอเคนะครับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะขอไปเคลียร์ไข่ไก่ก่อนไม่ไหวละ เล่นต่อคงไม่ไหวแล้วกระตุกมากเลย นะครับผมไข่ไก่มันเยอะเกินไป นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยและที่สำคัญก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาลองทำครัวดูนะครับแต่ part เนี้ยขอลงเร็วนิดนึงนะครับขอเคลียร์กับไข่ก่อน ไม่ไหวคอมค้าง ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
อ่า
live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม